ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม เพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีคนเห็นป่าแบบนั้นนะ เขาพาหมามาเดิน มาสองคนกับย่านกับสองคนพี่น้องเอ๋ย แม่นย่านมันก็ย่านคนมีดัก
ไม่ใช่ของดีนะ
รายการ
ข่อยอยู่นี่แม่มาทำไม หันหลังบ่เห็นกันแน่บ่ได้ วอโลด เตรียมละ เตรียมอุปกรณ์ มึงเด้อค่ะมึงเนี่ย ห้อยกวางกินเธอ
แม่นบ่
เออนี่ห้อย กวางมาแห่นกิน ต้านดอกอยู่นี่ โอ้ยดอกเห็ดไหมพี่น้องค่ะ
ปีนี้บ่ได้ไปไกลเนาะ
ไม่ได้ไป ฝนตกหลาย มื้อนี้ก็ ว่าฟ้าครึ้มครึ้มอยู่เด้มื้อนี้ก็เลย หั่น ห้อยกวางมาแห่นเอาดอกมันเถอะ ห้อยกวางมาเอาดอกมัน ฝนตกพี่น้องค่ะฝนตก ก็บ่อยากเข้าป่ารักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะ แห่งมีโรคมีภัย
ดอกก็สวยหรูอยู่นะจ๊ะ
ดอกใหญ่ดอกโตอยู่นะ พุ่นนะพี่น้องค่ะพุ่นแต่ว่าหางทางนั้นหางเฒ่าแล้วสงสัยขึ้นโดนแล้วเฒ่าแล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ดอกใหญ่ เริ่มเฒ่าแล้วค่ะหาดอกอ่อนเนาะ บอกว่าเห็ดเต็มอยู่เหลียวไปอยู่ใส่ดอกบ่เห็นอยู่พะนะ โอ้ย ขากรอบมาก โอ้นะ หลุดกับตา ทิ่มกายตา อีหยังก็
สงสัยจะแก่แล้วเศร้ากระ
<laughs> สงสัยจะแก่แล้วพูนเด้อยางไก่มาหอมพุ่นเห็นว่าเดี๋ยวขึ้นไปยังแดงแก้วายพุ่น เพราะว่าพุ่นหอมพุ่นที่เขาเก็บหลายๆคืนทางหลังพุ่น เสาฮาบเสาเฮย
มันเป็นเขา เจ้ากี่ตะกร้าดีจ้าวันนี้
เอาเท่าที่เอาได้นี่แหละ เนี่ยพี่น้องค่ะ
เอาอะไรจ้ะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
มันตากไม่ทัน เอาไปแจกเพื่อนบ้านติ <laughs> เพื่อนบ้านก็เอี้ยมบอกเป็นเห็ดแล้วติ คักหลาย อยู่ใกล้คนเก็บเห็ดนี่ ได้กินหมด เห็ดหยังก็เลย ดอกเห็ด ดอกเห็ด ค่ะ พุ่นน่ะ เต็มเลย
ทางฉันนี่ดอกสวย
แม่นหมดค่ะ
กวางเหยียบแต่แต่เยอะแยะ
โอ้ย แตกค่ะ
ต้นนี้ดอกใหญ่เด้อเพื่อน เพราะมันมอดงาม
ฉันสิพามาติเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ ทางนี้ ฮะ คุณน่ะ อันนี้เน่าแล้ว ปีนี้ป้าเห็ดแตรดำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่เคยได้เก็บ เฮาก็เลยฟ้าวเลาะหาทำเลไว้ก่อน โอ้ ของงามไหม ถึงอะนะ เห็ดดำปีนี้ ช่วงต้นๆ ปีค่ะ เขาเจ้ายิงสัตว์พี่น้องค่ะ เฮาเลยบ่ได้เอาชีวิตมาเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ ข่อยยังอยากไปเห็นเมืองไทยอยู่ข่อยก็บ่เสี่ยงละ ให้คุณหนุ่ยเก็บอยู่กล้องพุ่นพี่น้องค่ะเก็บซอยกันเบิ่งดินฟ้าอากาศโอ้ยบ่หลายยายห้างเก็บไข่เก็บคุณหนุ่ยเรามีสองมือเล่ากันไก่ตัดเด้อยายตาก็สิได้ จกจกจกอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ
เริ่มไม่ได้กันไกลมาเหรอ
เอามาแต่ฉัน แบบฉันมีมือหนึ่งกล้องถือกล้องโอ้ยเบาก็เบาพิษ มือหนึ่งข่อยถือกล้อง ข่อยก็เลยต้องสาวอย่างเดียว
โอ้ยงามเป็นดอกหยิกดอกงอ สวยค่ะ
พ้นเดียวนี่ก็
เป็นดอกหยิก
เหลือเฟือแล้วเฮา แม่นหมดค่ะพี่น้องค่ะน้ำคุณนุ่ยกับพุ่น
เสียดายว่ามีคนมาเก็บเนาะ
โอ้ยกระดินฟ้าอากาศที่ไผสิอยากมาเข้าป่า
มันเป็นของมาก
ผู้ใดก็ รักษาสุขภาพเบิ่ง เพราะว่าเป็นอย่างมาแล้วมันยาก ไปหาหมดหาหมอก็ยาก
โอ้สวยๆเลยจ้า โอ้ยสองตัวเลยนะดอกนี้โอ้โห
<laughs> ลี่เก็บอยู่หลังกล้องกระพองพี่น้องเอ้ย มักกินอาภามักกินเห็ดนี่ ขนังมันนังก็สิมาทันเก็บพี่ดอก ขันบ่มีหิมะลง
โอ้โหมีมูดอกสิพามาเก็บนี่ เก็บกลับบ้าน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขึ้นเป็น
ใครอยากได้เห็ดมาเอานะจ๊ะ เดี๋ยวจะฝากไปให้นะคะ
ชีวิตข่อยก็ยังเสี่ยวบ่รอดอยู่ขันเมียต้องไปกักตรงกักโตอีกคุณเอ้ย พี่น้องเอ้ย ต้องไปกักตัวอีกนะคะ ถ้ากลับเมืองไทยจ้ะ โอ้โห เอาไปเป็นหน้าหน้าสนะ <laughs> เอาลงเรือลำเดียวกันแล้วอะ <laughs> ไหวตั้งแต่ยามตกป่ากันยัง ถึง ก่อป่าถึงจับกล้องซอยกันเด้อพี่น้องเก็บเห็ดก็ต้องเห็ดซอยกันตะเนาะ
อันนั้นอยู่หลังรถ
ตุ๊กตุยสิแล่นน้ำก้นตะตุ๊กตุย เห็นกระตาบ่ได้พี่ตาสิไปเก็บเห็ดนั่นก็เลย โอ้ย มันก็มืดเข้ามืดเข้าฟ้า นี่แหละ แนวบ่อยากออกป่า อยู่บ้านนั่น อ้อมต่อ อยู่บ้านนั่น ฟ้าแจ้งอยู่ โอ้ย พี่น้อง เลือกเอา เน่าฝน ฝนตกหลายเน่าน้ำฝน
น้องเอ้ย มาซอยกันเก็บเห็ด
คุณนุ้ยแล้วเที่ยวจับกล้องบ่ได้เลยต้องตั้งแบบนั้นเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ มึงเนี่ย
มันจะเปื่อยแล้วเพื่อนเลย
เออ เลือกเอาเถอะ ขาสั่นๆ คือคนเก็บเลย โอ้ย ปีกายปีก่อนนี่กะบ่มีไผมาเก็บเด้โพนนี่ก็เลย อ้าว เลือกเอาเด้อเธอ โอ้ย มีแต่ดอก ที่ฉันนางเก็บอยู่ปีกายนี่ ที่แม่ว่าเด็กน้อยหมู่นี่มีแนวเล่นใหม่อีกแล้วหั่นน่ะ เอ้า ข่อยบ่ได้เปิดแฟลชติ ว่าอยู่ ข่อยบ่ได้เปิดแฟลชติพะนะ เธอเบิ่งดอกเห็ด เบิ่งนะ
ดอกท่อเห็ดกระด้างบ้านเฮาเลย
ว่ามันเห็ดแตรดำ
ป๊าด มึงดู สองดอกกับท่อดอกบัวพุ่นน่ะ โอ้ย ธรรมดา นอตรงนี้งามเต๋อ
มันทางขาสั่น คือปีนั้นข่อยนางเก็บอยู่ผู้เดียวค่ะ ขาสั่นๆ ดอกนี่ไง
เอาแต่ดอกมันไปตากเอา
ขาสั่นๆ มึงเนี่ย
คิดฮอดคนบ้านเฮาเนาะ ไปเคลียร์จนใบตองติดเบิด เบิ่งอยู่นี่มีแต่ดอกนี้ โอ้โห ดอก
เลือกแน่ล่ะ มันนั่นฝนตกหลาย ฝนตกหลายเน่าน้ำ
แสงมันเขา
บ่ได้ถ่ายเด้อ แม่นบ่
บ่ได้ถ่าย อาศัย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพถือกล้อง หันมาเบิ่งกูดู ถือกล้องส่องไฟเก็บเห็ดเด้อ นั่นว่าแม่นตาถ่าย มันฟ้ามืดแหม โอ้ย ดอกนี่แหม เป็นแต่ขี้เดียดแท้เจ้า เฮ็ดพึ่งเยอะอยู่ โอ้ย ว้าย ว่าสินางยิ่งย่อเก็บเห็ด หงายหลังตั้มรถ มึงเนี่ยพี่น้องค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ สวยๆ หยับกระตากัน นี่ เอาขากล้องมันเดียว ขาหนึ่งให้คุณนุ้ยแล้ว ลงไปภูในทางสียาวขามัน แต่ว่าสะอ่อนภูนี่อยู่มันดอกใหญ่ เนี่ย สะออนโพนนี้อยู่มันดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกโอ้ย ที่มันก้มคักเลยที่หัวเสีย เอาเราเด้อขอได้ผู้ซอยแล้วเด้อ แอดมินนุ้ยนะ พี่น้องเอ๋ย <laughs> เออนี่แม่ปานี้เก็บน้ำนะคะ เออนี่แม่ปานี้เก็บน้ำนะคะ
อ๋อแม่ปานีมาเก็บเห็ดเด้อจ้า
ป้าปฏิ เห็ดมันหลายค่ะเขาก็เลือกเอาแน่ละ มันอันนี้มันสิเปื่อยแล้ว ฝนตกหลายมันเป็นอย่างเด้ มาหาหมองเห็ดให้คุณนุ้ยตั้งกล้องเก็บให้พี่น้องเบิ้ง เหลืองเต็มเลย เอ้าข่อยก็เลยเนาะ หักขาเอาขาทิ่มใส่กระตาเอาดอกเห็ดทิ่ม หักหลาย หมดสมอง แม่นหมดด้วยค่ะคุณ มันมืดหมอกบ่ ขันต้นไม้ต่ำบ่เหลียวเห็นยังแล้ว นี่แหละเหตุผลที่ไม่อยากเข้าป่า ก็คือสุปี จกเลยจะจกรัวๆเลยค่ะ แม่นางดิเสียฝนตกห้ำ โอ้ย ไม้กว้างดุด รวบหลายไม่ได้เห็ดแตก แตกเห็ดแตก จักเว่ายังอยู่ผู้เดียวบ่เนี่ย จมอยู่ผู้เดียวเหรอเด้อเรา ฮอยกวางหรือฮอยคนตัดนอนี่ เป็นไงค่ะ ไปหมดเลยคุณ ส่วนบุญกับแม่ได้ให้คุณนุ้ยมาเก็บปุ่น แดงใจวายเลย กล้องข่อยคือเป็นยังสิ <laughs> เก็บค่ะเก็บ คานกิ่งโขงนะคะ เก็บขาวเดียวเต็มตาแล้วค่ะ เก็บแป๊บเดียวจะเต็มตาแล้ว อันนี้สิเปื่อยเด้อค่ะเด้อค่ะเห็นบ่เอานี่คือเปื่อยนะคะ แม่นอย่างจุกันอยู่ ข่อยอยู่นี่แม่มาทำไม หันหลังบ่เห็นกันแน่บ่ได้ บ่โลด <laughs> ปลามืดหมู่ข่อยสายตาสั้น หาข่อยบ่เห็นพี่น้องค่ะ โอ้ข่อยสิได้ไปตั้งต้นไม้ทางพุ่นพุ่น
ถอยลงมาแถวนี้ เนี่ย แต่ว่าเขายิงอยู่บ่ไกลเด้นี่จ้ะ
บ่อยู่แถวนี้ล่ะ ได้ยินเสียงปืน
เขาทาบ่ล่ะ ไม่ต้องติดท้ายเนาะ เดี๋ยวเขายิงเขาที่มา ตาของเขาก่อน
พี่น้องค่ะมีแต่ดอกง่ายๆ ถึงระแวง ยิงสัตว์
ตะปุ่มตะปุ่มอย่างนี้ใส่เนาะ
นี่ละแนวข่อยบ่อยากเข้าป่าพี่น้องค่ะย่านเขาเจ้ายิงสัตว์
จะเสียวอันใดก่อนต้องย่างหลายอย่าง ย่างเป็นเลือกขายกับย่าน เขามาจุ่มนี่ เก็บหอยไปหมดทั้งน้ำก็ได้ เล็กๆไปเรื่อยๆ เพราะว่ายังหน่อยๆก็มีคนบ่กล้าเก็บนั่นนะ เขาพาหมาอยู่เดิน มาสองคนกับย่านกับสองคนพี่น้องเอ๋ย มันย่านมันย่านมันดัก
ไม่ใช่ของดีนะ
การเป็นนักเรียนนี้ มันก็ใส่นี้
จ้ะ
ยิงดักเขาเจ้าเด้
อืม
ถ้าสิซ่องไปทางไหน
<laughs>
ใช่ซ่องไป ถ้าเขาขึ้นทางเขาก็ถึงมองเห็นเขาอยู่ที่
แมน นี่ห้างอยู่ทางหลังเขานะ พุ่นน่ะดอกเห็ดพี่น้องค่ะ เต็มตานี่ก็จะได้พากลับเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเขาเจ้ายิงลัก เสียงปืนมันบ่ได้ไกลไหม นี่ โพดโพบักโมบักแตง หื
เอาเพื่อนบ่ได้คอนแทคกับอันคนนั้นบ่
ผู้ใดเหรอ
คุณแม่อีหยังที่เจ้าของป้าคุณแม่ป้า
โอ้ย เฮาได้โทรหาเพิ่นเทื่อเดียว ขอโทษเด้อค่ะเด้อ อุ๊บ ดอกเอาดอกบ่เอาละ
ถามว่าป้าเรากินไป
มันฟ้าว
ถามเพื่อน
โอ้ย เราก็บ่ซื้อว่ากินเห็ด เราก็มักเก็บซื่อๆ
คนกินด้วยซ้ำนะ
บ่ เดิน
เสียงคนที่แถบไปดิ โอ้ เพื่อนแล้วมา มา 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 เอาแค่เต็มตะกร้าแล้วก็ยกลง
ไป เอาก็เลย เต็มตะกร้าละ โอ้ เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องค่ะ พากลับแล้วเด้อค่ะเด้อ ได้มาเก็บมื้อละส่ำนี่แหละ
โอ้ย ฉันถิ่มกล้องไว้พุ่นเพื่อนเลย ไม่ได้เปิดหรอก
พี่น้องค่ะ เต็มตะกร้าแล้วจ้า พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ สิพากลับแล้วจ้า โชคดีมีเงินใช้เรื่อยๆ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ